ขาวแดงเลย
เยาะเย้ยพ่อมาก อันนี้คุณครู อันนี้นักเรียน
แก้ลูกนี้รอเลยแล้วกัน
หืม
แก้ลูกนี้รอเลยแล้วกัน
รอไปไหนอะ
ก็รอ
เปลี่ยนแบบเอาเลยอืมได้แล้ว เหลืออะไร เหลือเหลืองเขียว เหลืองเขียว ขาวเขียว
ไหนไม่ได้พ่อถาม
ได้จ้า ขาว
อะไรนะพี่เมย์
อันไหนไม่ได้พ่อถาม
ขาวแดง
อ๋อ
ไม่ได้ทุกอันเลยทำไงล่ะ
ต้องได้บ้างแหละ
ต้องได้บ้างแหละพ่อ
แข่งคอย
ขาวน้ำเงิน ขาวส้ม ขาวส้ม ขาวน้ำเงิน ขาวแดง ขาวเขียว
เมย์พ่อต้องใช้เวลากี่วันอะ
ร้อยไม่รู้ว่า
อย่าพูดเยอะ ไม่
ไม่รู้ว่าต้องจำยังไงไม่รู้ว่าต้องทำยังไงจะยังไงแล้วรูบิกเลโก้
ไม่เคยลองทำบอกแม่ไม่เคยลองทำ อย่าพูดเยอะ ว้าวว้าวว้าวขาวน้ำเงิน
อืมอืม
เนี่ยทำเหลืองเป็นอันเดียวพ่อต้องไงซ้ายอะไรนะ
หัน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 ด้านนี้ ขวาขึ้นใส่ ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้าย
อ๋อ มันอยู่บน มันอยู่ด้านขวาใช่ไหม ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลงบนซ้าย ขวาขึ้น
บนซ้ายสองรอบ ขวาลง
อ่า เหลืองลูกเดียวแล้ว ต่อไปทำเหลืองเต็มใช่ไหม ก็จะด้านไหนก็ได้ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ด้านนี้
ไม่ไม่ต้องเอาด้านหลังเหลือง
อ่าด้านหลังเหลืองไหนอะ
อะด้านหลังก็นี่ไงด้านหลัง
อ๋อ
อันนี้ด้านหน้า อันนี้เหลือง
อ๋อโอเคโอเค
แล้ว
ซ้าย
มาอยู่ฝั่งซ้ายก็ซ้ายขึ้น
ซ้ายขึ้นบนขวา
บนขวาซ้ายลง บนขวาซ้ายขึ้นบนขวาสองรอบซ้ายลง
เต็มแล้ว
ว้าย
เต็มแล้วต่อไปหาสีเต็ม
พ่อหนูว่าเหลืองเต็มแล้วเหมือนกัน
ต้องหาสีเต็มฝั่งหนึ่งก่อนใช่ไหม สีเต็มยังไงดีอะ
เพราะไม่มีสีเต็มเหรอ
ใช่
ถ้าไม่มีสีเต็มก็ใช้สุด สุดท้ายเลย
ได้สูตรได้เลยเหรอ เอาด้านไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ด้านไหนอยู่ทางขวาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
บนขึ้นสองรอบ
สะมาไปด้านไหนก็ได้ให้ข้างให้อันเนี้ยมันไปอยู่ด้านหลัง
ขวาขึ้นสองรอบ แล้วก็
เสร็จแล้ว
เฮ้ย ขวา ขวาขึ้นเหรอ แล้วก็ล่างสองรอบ
อืม
แล้วก็
ขวาขึ้นบนซ้าย
ขึ้นบนซ้าย ขวาลง
ขวาลงตั้งสองรอบ
ขวาขึ้น
ขวาขึ้นบนขวา
บนขวา
ขวาขึ้น
อ๋อ ได้แล้ว เอ้า ไม่ได้
ได้
ได้แล้วเหรอ เอายังนี่ไง ได้หน้าเต็มมาหนึ่งหน้าถูกไหม
ใช่
อ่า แล้วก็ใช้สูตรเดิมใช่ไหม ขวาขึ้นสองรอบ ล่างสองรอบ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างสองรอบ ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น เย้
โอ้โหพ่อกว่าจะได้
อะหนูว่าง
สี่นาทีจ้า
อะหนูว่างหนูว่าง
ปฐมพยาบาลยื้อหัวใจตัวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ปั๊มหัวใจไป CPR สุดท้ายนะครับ ไม่ทันจริงๆครับผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตชื่อว่าผู้ใหญ่เก๋ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ที่ตำบลวังไผ่จังหวัดชุมพร ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายหมีอายุ 50 ปีก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้
ยี่สิบเอ็ดวิ
ตัวผู้ใหญ่บ้านถูกแทงไปทั้งหมด
เก่งมากลูก
6